งามแท้เนาะเข้ามาทางในดอกคักอีดีพี่น้องเอ้ย พวกหลอกไฟยังไง
ดอกไฟเป็นทางหน้าทางเขาเนี่ย ดอกไฟงาม
อ๋อหลอกไฟทางนั้นบ่เออเลาะไปก็ได้
ดอกไฟมีดอกไฟใหญ่ดอกไฟอันธรรมดา
ค่ะเพิ่นประกอบเนาะ
อืม
เนี่ยมีแต่ติดอันนี้ค่ะ
เนาะพี่น้องในวันนี้ มาเปิดภาพอยู่ ในเมืองบัดนี้พี่น้องเนาะอยู่ห้าน ขาย เครื่องบัดนี้พี่น้องเลยมากับทางน้องมาดีเพิ่นเนาะ เครื่องขายเพิ่นก็ถือว่า โดยเจ้าโดย <laughs> อันนี้ก็ถือว่าพาน้องเพิ่นมาฮอดห้านเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้น้องเพิ่นก็สิมาเลือกเครื่อง ของที่ว่าอยากได้นั่นแหละพี่น้องเอ้ยที่ว่า คลิปก่อนนั่นที่ว่าสาวไล่ได้ไปแจ้ง ข่าวดีน้องเพิ่นไว้หั่นแหละพี่น้อง โอ้ว่าทางน้องเพิ่นสิได้หยังแน่เมื่อมื้อนี้พี่น้องเอ้ยของที่น้องเพิ่นอยากได้บ่ฮู้ว่าเป็นอิหยังว่าซั่น <laughs> มายืนรอ <laughs> สบายดีน้องละ โดยสบายดีเด้อเจ้าโดยเนาะป้าซะ เป็นนี่ใดเข้าไปอยู่ลองเบิ่งอยู่ เข้ามาตากแอร์เบิ่งจักบาทหนึงเนาะอากาศร้อนแฮงว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
กาของแท้เชิญเลย
โด
ให้อุปกรณ์นี้ต้อนรับ
ยขอบใจหลายๆเจ้า ป้าซะขออนุญาตย่างเบิ่งก็ได้ติบ่เนาะ
รอเบิ่งเลย
ไปเลาะเบิ่งก่อนน้องละ
แต่อากาศมันที่ฮ้อนในเด้มื้อนี้เพราะว่า
เป็น <laughs> อย่างที่แจ้งได้โดยสบายดีเด้อพลังงานเรามีแต่คนงามๆเนาะพี่น้องเอ้ย
แดด
มีแต่ผู้เป็นตาแพง ไป หนูเข้าทางในเลย
โดยเราเข้าไปให้เลยก็ได้
แม่นเคยเข้ามาอยู่บ่ล่ะ บ่เคยบ่ โอ้เป็นครั้งแรกได้นี่เนาะ อ๋อคักแท้เนาะพี่น้องเอ้ยเข้ามาทางในรถป้าโต คือว่างามแท้เนาะ สบายดีโดยเจ้าสบายดีผู้ ทางนั้นขายยังซะนะ
แม่น้ำก็มีเจ้า
โอ้ขายแนวกินบ่
กาแฟ
แม่นจะเป็นพวกกาแฟ
โอ้มีกาแฟขายน้ำอีก ป้าถือว่ากับข้าวกับน้ำแบบบ่ต้องออกไปซื้อข้างนอกเนาะ อ๋อคักๆพี่น้องเอ้ยลูก คนงานเราก็มีแต่คนเป็นตาแพงนะพี่น้องนะฮักนะฮักเนาะ เลาะเบิ่งอีกบ่เป็นได้เลาะพุ่นบ่โซนพุ่นบ่เป็นไรเลาะเบิ่งอยู่ เพิ่นบ่เคยเข้ามา
ไป
พาแนะนำไปพาเพิ่นไปแน่น้องละ ไปนำอ้ายเพิ่นเลยไปเอา <laughs> เออเนาะเลาะเบิ่ง
ตัวนี้จะเป็นกะโหล
อันนี้เป็นตากะโลเนาะ
ตัวนี้60คูณ60เนาะ
เป็นของไทยด้วยบ่แบบ
เป็นกะโหลตัวนี้จะเป็นหน้าแก้วเงาทั้งหมดเลยถ้าปูมันจะเป็นเงาแบบนี้เลยเนาะ
โดยโอ้คักแท้เนาะงามแท้นี่ อยากได้เด้พี่น้องเอ้ย <laughs> คักอันนี้
สนใจเข้ามาเบิ่งได้เลย
เป็นทางสีนี่เนาะ
มันจะเป็นตาสี
แบบ
จะเลือกไว้หรือบ่สีเฮือนเจ้าน้องมาดี
แบบกินข้าวใหม่ข้าวบาน
สีท่าบานนี่ยังมีบ่
นี่มันโซนสีจะมีทั้งหมดเลยเลือกสีแล้วก็บอกสร้างมันผสมให้ได้เลยถ้าว่ามันแบบใดได้
อ๋อ เป็นทางแบบนี้ด้วยแม่นบ่
นี่ แล้วแต่ราคาเม็ดสีของมัน จะผสมให้
โดย แบบอยากได้สีแบบท่าบานประตูนี่บ่ น้ำนี่มีครบทุกอย่างแม่นบ่
มีครับ
อ๋อบ่แล้วก็เข้ามาร้านเดียวนี่บ่ต้องออกไปไสเลยมีครบเบิด
ตัวนี้เป็นหลอดไฟเนาะมักแบบใดเลือกเลย
อ๋อ เด้อผู้ว่าดี จะเบิ่งดู งามแท้เนาะเข้ามาข้างในดอกคักอีดีพี่น้องเอ้ย อันนี้แบบดอกไผ่แบบเพิ่นติดแบบเฮาติดไผดอกไผ่ดานได้เนาะแบบ
ดอกไฟโซ่ดอกไฟของนอนดอกไฟตกแต่งมีเบิดเนาะ
ไฮโซเพิ่นได้ใส่นี่เนาะ
บ่ไฮโซก็ใส่ได้ <laughs> ก็ให้เรือนงาม
<laughs> มันบ่ถึงสิ
โซเงินบ่ถึง
เงินบ่ถึงไปเลาะเบิ่งไปพูดว่าโลนไปโซนพุ่นเบิ่ง
อันนี้เป็นโซนนั่นสุขภัณฑ์หรือว่าห้องน้ำอุปกรณ์ห้องน้ำ
อ๋อทางนี้เป็นแบบ อุปกรณ์ห้องน้ำ
โดย ชักโครกมี2แบรนด์แบรนด์บัตรไลกับรัดแบรนด์2แบรนด์
โดยโอ้คักดีเนาะ
แล้วก็มีอีกหลายแบรนด์ข้างหน้าโดย
งามดอนี่ป้าเข้ามานี่ถือว่าไล่ครบหมดเนาะ
ได้ครบ
แบบบ่ต้องออกไปข้างอื่นเลยนะพี่น้องเอ้ย นี่เอาหลอกไฟแบบนี้ก็งาม
จบในเรื่องบ้าน
แม่นจบที่เดียวเลย
ตัวนี้จะเป็นสายไฟ แล้วก็ดอกไฟโซ่
อ๋อสายฟืนหลอกฟืนหลอกไฟมีเบิด สาวมาดีเบิ่งดูเป็นยังได้เข้ามานะ <laughs> เบิ่งข้างนอกคือสิบ่มีหยังแม่นบ่เข้ามาข้างในแล้วป้าพี่น้อง
ในกล่อง
เออคักอีดีเนาะคักๆงามอีดีอันนี้ เพิ่นมาตั้งได้จักปีแล้วนี่นะ
ตัวนี้เป็นห้างเปิดห้างได้ประมาณ3 เดือน
โอ้หากเปิดมาได้3
เปิดเป็นทางการเนาะ
เดือน
โดย สินค้ามันเป็นแบรนด์นำเข้าจากประเทศไทยทั้งหมด
โดยโอ้ ไป อันอ้ายไปมีเวียกกะไปเวียกก่อนก็ได้เดี๋ยวน้องเดินเลาะก่อนก็ได้โดยขออนุญาตเด้อ
ดอกมันได้ก็ได้ โดย
โดยไปน้องนี่เลาะเบิ่งก่อนก็ได้เลาะเบิ่ง ทางเพิ่นอาจสิยากเวียกหั้นนะพี่น้องเดี๋ยวหาเลาะเบิ่งก่อนก็ได้ ทางนี้อาจสิเป็นแบบทางเครื่องซักเสื้อผ้าเนาะตู้ซักเสื้อผ้าโดยสำบายดีเด้อโดย เลาะขออนุญาตเลาะเบิ่งหน่อยเด้อ <laughs> บานประตูก็มีได้มาดี นี่ ถือว่ามีครบเนาะ
แม่นคือสิ
ครบสุดเลย ว้าพุ่นน่ะทางในก็มีอันนี้เป็นแก้วเป็นอิหยังเป็น อันนั้นเป็นแผ่นโซลาร์เซลล์แบบ รุ่นอัน อย่างเพิ่นใส่ได้น้ำนะเนาะ
แม่น
มีแต่บ่น้ำนาจะ
บ่มีแล้ว
บ่มีบ่
แม่นบ่มีเงินซื้อดอก
ผู้ได้สีทางที่เจ้าอยากได้นะไปเบิ่งอยู่สีใหม่ที่เจ้าอยากได้ไปเบิ่งอยู่มักอยู่บ่สีงามเลือกไว้นะ
ย้านแต่บ่มีเงิน
เลือกไว้เลือกไว้ อ๋อคักอีหลีเนาะพี่น้องเอ้ย ป้า มองอ่านจากข้างนอกออกมาเนาะ คิดว่าสิบ่ดึกป่านนี้แหละพี่น้องเอ้ย โอ้คือสีแบบสีอันทาบานประตูเฮือนเจ้านี่เจ้าสิเอาสีไม้บ่สีไม้รูบ่หรือว่าได
ก็สีใหม่ธรรมดา
โอ้เด้นี่แบบเพิ่นก็มี
แบบคนนี้ให้เลือก
มีแบบเพิ่นก็มี ของที่น้องมาดีอยากได้สิเป็นหยังเด้พี่น้องเอ้ยดุนเบิ่งเด้อเนาะ
มาเห็นเนี่ยยังก็อยากได้บัดนี้
<laughs>
เสียที่แต่บ่มีเงินบัด
ที่ว่าอันคลิปก่อนนะไปแจ้งข่าวดีแล้วแจ้งไว้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวที่นี่ให้ พอดีแบบว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นให้เจ้ามาเลือกเองเลยนะแบบว่าเจ้าอยากได้แบบใดหั้นนะ คำว่าให้ข่อยซื้อเมื่อบัดอีหยังมันสิบ่ถูกใจเจ้าเนาะ เออ อ๋ออันนี้เป็นสีเป็นเฉพาะสีไม้ได้ทางนี้เนาะหรือว่าใดๆเนาะ สีไม้สีทาเฮือนเด้นี่ มีแต่งามๆเนาะคักอีหลีอันนี้
ไม้
โอ้เป็นทางอันนี้
อันบานประตูวงกบโต๊ะเหมาะเลย
อืม
ปองประมาณ
ปองเท่าไรประมาณนี้
ปองหนึ่งกับบ่แพงมีแต่520,000 มีปองน้อยปอง้ใหญ่ให้เลือกมีทินเนอร์จัดเป็นชุดให้เลย
โอ อ๋อเวลาก็ตามแบบปองน้อยปองใหญ่ตามขนาดนั้นเนาะ
แม่น
อืม
จะมีรุ่นดีแน่เพราะว่า
เลือกไว้เดี๋ยวจังหน่อยบัดเฮือนแล้วซื้อบานอันซื้อมาทาบานประตู
เปอร์เซ็นต์ต่อ แม่น สีทางงานปูนก็มี
อื
ใบเยอะใบเยอะคูใบเยอะไฮซิว
ม แบบ ทาปูนทาเฮือนนี่เนาะทาสีเฮือนพี่น้องเอ้ย
สีคุณภาพดี
โอ้ คักดีเนาะ
คุณภาพสูงแม่น 10ปี10 ปลายปียังคือเก่า
มานี่ครบสุดเลย สีบ่ตกแม่นบ่
แม่นเป็น
อ๋อแบบ ของดีเลยนะบ่ได้กันเนาะ
ห้องพื้นอิหยังก็มีครบหมดเลย
อืม อืมๆๆถือว่ามาเข้ามานี่นะถือว่า อุปกรณ์ก่อสร้างถือว่ามีครบเบิด
แม่นเครื่องก่อสร้างแม่นครบเลย
เนาะรวมทั้ง โอ้ทางนั้นก็โซฟาผู้มาดิ โอ้ ป้าคักอีหลีพี่น้องเอ้ยเข้ามาข้างในแล้วคักเนาะ
ผ้าม่านผ้ากั้งอิหยังก็มีเด้อ
โอ้ผ้าม่านก็มีแม่นบ่
เครื่องเฮือนมันครบเลย
อืมอืมๆเอาเป็นที่ได้เลือกได้แล้วบ่กะว่าสีใดเอางามเอาเลือกเบิ่ง
อ๋อ มักเป็นสีไม้หยังเพราะว่าเยอะๆของเรามีสีไม้ดู่สีไม้แดงสีไม้ขะยูงเรามักสีไม้เนื้อแบบหยังหั้นนะ
อืมมันมีหลายแบบเนาะ
คันไม้เราลายแบบใดก็ยังคือเก่า
บ่ตกสีแม่นบ่
แม่นลายไม้เราแฮ่งโซขึ้นแฮ่งงามขึ้นไปอีกก็มีสีมีครีมสีเพิ่นให้อีกก็ทาสีย้อมไม้
อืม
คันทาสีน้ำหรือสีหยังไปมันจะปิดลายไม้เลยแต่มันจะสีเนื้อไม้เลย
อืมๆๆๆ บ่ โอ้คักเนาะคักอีหลีพี่น้องเอ้ย
สีเนื้อไม้เราอยากเปลี่ยนสีเป็นสีใหม่อีกก็ได้คือกันเปลี่ยนได้ตลอด
แบบ แบบเราทาทับเลยแม่นบ่
แม่น
อืม
ตัวนี้ทาแต่สองรอบตัวนี้เฮือนอย่างนี้
โดย
รุ่นอื่นมันทาแต่ทาสามรอบจังนานจางนานลอกอันนี้สองรอบก็ได้แล้ว
อืมอืมๆๆ
บ่เปลืองสีปานใดตัวนี้
<laughs> ยังเลือกสีบ่ถูกเข้ามาเบิ่งแล้วมันหลายบาดนี้พี่น้องเอ้ย
เลือกถูกอยู่แต่ยัง บ่มีงบ
เบิ่งก่อนก็ได้ ว่าเลาะไปอีกก็ได้ไปเลาะเบิ่งทั่วเบิดแล้วเป็นอิหยังที่เจ้าอยากได้เจ้าเอาเลยปะ <laughs> เบิ่ง เอาตามงบเฮาแหละเนาะหากแต่ขออนุญาตเลาะเบิ่งก็ได้ติเนาะเอ้ยเนาะ
โดยได้รอได้เลย
โดย คักดีเด้พี่น้องเอ้ย โซฟาก็มี
สนใจตัวใดก็ถามก็ได้บ่เป็นหยัง
เนาะผู้โซฟาก็คักแท้นี่เอาไปอัน
พวกเราแบบพาอยู่ทั้งนั้นเรียนนะ
พวกหลอกไฟอิหยังอะ
โซนดอกไฟแม่นทางหน้าทางเขาเนี่ยดอกไฟงามดอกไฟมีดอกไฟใหญ่ดอกไฟอันธรรมดาก็มีครบทางออกให้เลย
อ๋อหลอกไฟทางนั้นบ่ เลาะไปก็ได้ ป่ะซะเลาะไปเบิ่งทางนั้นก็ได้ป่ะ
แม่นนะ เนี่ยทางอ้อม
ป่ะ
สี
เออ
ได้มีสี
คักอีดีเนาะพี่น้องเอ้ย ป้าโซฟานี่มันขายราคาเท่าไหร่นี่สาว
แล้วแต่ลูกค้ามักตัวใดเพราะว่ามีตัว2 ล้านปลายราคาก็บ่แพง3 ล้านก็มี
แล้วแต่ตามแบบรูปแบบมันเนาะ โอ้ เอ้า สำบายดีเอ้าคือมาอยู่นี่แหละบัดนี้
โดย ไปสาย
อ๋อพาเพิ่นมาซื้อเครื่อง
โดย ว่าอยู่พอได้ยินเสียงคน
อ๋อ บ่คือคุ้นๆติ คือมาอยู่นี่ย้ายมาอยู่นี่บ่
ย้ายมาอยู่ได้3 เดือนแล้ว
บ่โอ้จังพ่อจังว่าไปอยู่ตลาดบ่เห็นเพิ่นเนาะ
นั่นเฮาย้ายออก2 เดือน3 เดือนสิเข้าเดือนที่ 4นี่เด้
โอ้ซั่นบ่ โอ้ยซั่นนั่นน่ะบ่ฮู้ได้นี่ถ้าเพิ่นบ่ออกมาน่ะบ่ฮู้ได้นี่นะพี่น้องเอ้ย
ซื้อเตียงบ่หรือซื้อหมอน
เออ บาดสิพาเพิ่นเลาะซื้อจักเพิ่นสิซื้อหยังเป็นผู้ใหญ่เพิ่นให้เลาะซื้อว่าจักอิหยังสิถูกใจเพิ่น
เออเราเบิ่งก่อนก็ได้เอ้ย โดย
<laughs> รอลุ้นอยู่นี่ FC รอลุ้นอยู่ว่าสิน้องเพิ่นสิเอาหยังจังว่า เออเอาไปพาเพิ่นเลาะกันเลยซะเด้อโดย
โดยโดยโดย
คิดว่าไปสิได้ไปหาบ่เห็นพี่น้องเอ้ยทางน้องสาวเพิ่น
เอ้ยเฮามาอยู่นี่3 เดือน4 เดือนแล้วเด้อ
โอ้บ่ได้อยู่ขายโทรศัพท์คือเก่าบ่
ออกแล้ว
ออกแล้วโอ้ออกเบิดแล้วแม่นบ่
เลาะหาเด้อเด้อ
โดย อ๋ออยู่นี่เพิ่นรับคนงานตลอดอยู่บ่หรือว่าใดๆ
แม่นหับตลอดเลยช่วงนี้เพราะว่ากับผู้ออกผู้เข้านี่นั่นแหละ
อ๋อเด้นี่น้องมาดีสมัครเลย ส่ำนี้ได้บ่
<laughs> ได้ได้
อ๋อส่ำนี้ได้แม่นบ่
เป็นหนังสือ
แบบว่าเราบ่เป็นหนังสือก็ทำความสะอาดอิหยังก็ได้ซิบ่
รถชุมเฮาก็บางคนก็เรียนประมาณมจบม7มหยังก็ได้ประมาณนี้ได้
อ๋ออันนี้แบบว่าเราบ่ได้เรียนน่ะนะ
โอ้หักคันหักมักในเรื่องการบริการก็ได้คือกันแล้วมันหักมีผู้กับเจ้าอัน อิหยังก็ เป็นคนสัมภาษณ์เองหั้นนะ
อ๋อ อ๋อแบบว่าเพิ่นสิถามเราเองเนาะว่าอันแผนกนี้เฮ็ดได้บ่อะไรประมาณนี้เนาะ
แม่น แม่นนั่นน่ะ
หากคำว่าให้มาเฮ็ดนี่กะว่าเฮ็ดได้บ่น้องมาดี
อยากแล้ว
ฮะอ้าวมันแบบ
เกี่ยวกับหนังสือแต่ว่ามันจะได้อยู่
มันก็บ่ได้เกี่ยวได้แหละเนาะแม่นบ่
มันบ่เกี่ยว
บ่เกี่ยวได้ล่ะแบบว่าเราต้อนรับลูกค้าแนะนำว่าเออสิ่งนี้อิหยังประมาณนี้นะ
ต่างแต่ว่าคันเข้าบริษัทพุ่นเขาเจ้าจึงสิถามแบบเขาเจ้าเขาจึงเอาแบบประมาณขึ้นจบม7หรือประมาณจบปริญญา
บ่ อันนี้ก็ถือว่าแบบกันเองก่อนเนาะ
บ่สุดเดี๋ยวนี้คือช่วงนี้มันก็เข้าเป็นบริษัทแล้ว
อ๋อ
เป็น PC เลย
เออๆๆๆโดยพี่น้องเอ้ย
พนักงานร้านขายก็มีต่างหากตัวเราบริษัทก็ต่างหากอีก
อันนี้นั่นสมมุติว่าเจ้ามาอยู่นี่3 เดือนแล้วและเพิ่นให้เป็นเดือนเดือนละเท่าไหร่
ก็อิงตามบริษัทบางเดือนก็ให้อยู่8 8,700หรือว่า8,500 9,000 ประมาณนี้
โอ้เอาเป็นเงินบาทเนาะ
เงินคอมต่างหาก
ผู้ใดมาอยู่ก่อนก็สิได้สูงแน่แม่นบ่
เงินคอมก็ต่างหากอีก
หากแต่ก็ อยู่นี่กับอยู่พุ่นมันก็สิ
แต่อยู่นี่มันได้เป็นก้อน
โอ้ <laughs> อยู่นี่ได้เป็นก้อนอยู่หันอาจจะได้ย่อยแมันบ่
อยู่นี่มันได้เป็นก้อน แม่นได้ย่อยมันบ่ได้หลายเท่าตัวนี้
โดย พอดีเจอน้องเจอคนรู้จักพี่น้องเพิ่นขาย ห้านโทรศัพท์อยู่เซโนเนาะ
เฮาก็ขายนี่อยู่แบรนด์นี่พวกเฟอร์นิเจอร์นี่แม่นเบิดโซ้นหมอนของเฮาอยู่
โอ บ่ได้ก็แผนกไผแผนกมันแม่นบ่
แม่นแผนกไผแผนกมัน
อ๋ออยู่นี่บ่มีแอร์เนาะร้อนเนาะ
<laughs>
ว้าถืออันพัดอยู่ว่าซั่นพี่น้อง
ซื้อพัดลมน้อยอยู่นี่
เออ บ่อ๋อโดยอาสาเดี๋ยวพาน้องเพิ่นเลาะเบิ่งกันเด้อเนาะโดยสำบายดีเด
โดย ขอบใจขอบ้ใจ
อโดย ไปซะเดี๋ยวเลาะเบิ่งทางโซนหลอกไฟพุ่นที่ว่าน้องเพิ่น ต้องการว่าซั่นพี่น้องเอ้ย คันว่าเพิ่นรับคนงานอยู่นี่ก็สิมาเฮ็ดอยู่บ่นี่ หาลองถามเบิ่งบ่สิเฮ็ดอยู่บ่ล่ะมันก็อยู่บ้านเฮาเด้
อยู่ในบ้านเฮาอยู่เพิ่นแต่ว่าเบิ่งเพิ่นเบิ่งร้านเพิ่นคือดูคือแบบคงสิเอาแต่คนเป็นหนังสือหั้นนะ
บ่เฮาบ่เป็นก็แบบว่าเฮาก็แบบทำความสะอาดปัดถูแบบว่าลูกค้ามาก็ต้อนรับก็ไล่มั้งบ่ ข้อยเบิ่งก็คือง่ายๆนึงนะเบิ่ง
แบบเป็น
ลองเบิ่งลองถามเบิ่งนะ เพราะว่า ให้น้องเพิ่นไปอัน เขาว่าไปเฮ็ดงานอยู่ไทยแบบคือว่าอันนั้นโพดนะมันคือว่ามันสิจ้อยามไร่ยามนาแหละนะ อ้าคักก็ดีเนาะบ่ได้แผ่นแสงโซลาร์เซลล์ทางนั้น เบิ่งพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิเลือกหลอกไฟพี่น้องมาเลือกหลอกไฟ นี่พุไปต้นหน้า เออ อ้าไปทางนี้ก็เป็นเตาแก๊สเด้ เป็นเตาแก๊ส คักอีดีเนาะพี่น้องเอ้ยเข้ามาทางในดอกคักอีดีเนาะ เด้นี่ เอาเลือก มาพี่แน่เด้อนะมาพี่แน่ละมาพี่
ได้ไหนเนาะ
โดยอันนี้นะเพิ่นถามให้เพิ่นถาม
อ๋อตัวนี้ราคา1,177,000เจ้า เออ
โดย
ได้ทั้งนี้แล้วก็แผ่นสาม
สบายดี <laughs> เอาเลือกเบิ่งเจ้าสาวตัวน้อยตัวใหญ่เอา
ตัวนี้เป็นแสงสาดมันจะเป็นแสงที่ว่าเพื่อนมันเลย
เพราะว่าคำเอาตัวใหญ่ไล่อันเดียวเพิ่นว่า
เฉพาะเพื่อนนั่นเฮาทำงานได้อยู่ตรงนี้แสงมันสาดเป็นเราไปเลยครับ
โดยแม่น
เราสิเอาสองเครื่อง
อันเบิ่งเพิ่นก่อน
โอ้
<laughs>
800,000ปลายตรงนี้
เจ้าคำว่าเจ้าเอาตัวใหญ่เจ้าก็ได้อันนึง
ถ้าตัวใหญ่นั่นแสงมันจะได้กว้างมันจะได้แสงมันเป็นเรายาว ตัวน้อยนี่แสงมันจะพอ ที่แสงมันจะไกล ความสว่างค่ะไปอยู่บ่อนที่โล่ง ถ้าได้ฮับแสงแดดมันจะแจ้งกว่านี้ แต่นี่เครื่องเฮามันบ่ได้สากแดด มันอยู่ในฮ่ม ก็เลยบ่
อย่ามันกับมันสะท้อนกับหลอดไฟหลายดอกเนาะ
แม่น
ถ้ามันอยู่ในความมืดหรือว่าหม่องโล่งมันจะแสงจะแฮง
โดยเจ้า
หมดมื้อ คือแดดแฮงๆ ยามแฮงแจ้ง
โดย
มื้อใดแดดแฮงแสงจะแจ้ง
หากแต่ว่าคันมันแจ้งแฮงมันก็กุ้มคืนแม่นบ่
โดย โตกุ้มคืนนี่ โตแจ้งค่อยมันก็กุ้ม เพราะว่าเฮาปรับอยู่ในรีโมทนี่
อ๋อ ต้องปรับในรีโมทอีก
โดย ก่อนเฮาจะติดตั้ง เฮาจะเปิดออนเมี้ยน เฮาจะกดโต 8 ชั่วโมง
โดย
ถ้ากด 8 ชั่วโมงมันจะอยู่ฮอดเช้า
โดย
ถ้าไปกดเลข 3 มันจะได้แต่ 3 ชั่วโมง ถ้ากดเลข 5 ก็จะได้แต่ 5 ชั่วโมง
อ๋อ เฮาต้องกดเอาแต่ตอนแลงฮอดตอนเช้าโลดเนาะ
โดย เอาโต 8 ชั่วโมง
8 ชั่วโมงเนาะ
เขาเจ้าไปติดตั้งแล้วเขาเจ้าบ่ได้ไปลงกดตัวอื่นหั้นนะ แต่ 3 ชั่วโมงมันคือดับไว แต่ที่จริงแล้วมันถืกกับตัวนี้
โดย โดย
กดเทื่อเดียว มื้อติดตั้ง แม่นมื้อต่อไปเนี่ยมันสากเองมันเลย
อ๋อ มื้อเฮาไปติดตั้งนี่คือกดโต 8 ชั่วโมงเนาะ
โดย เปิดออนก่อน แล้วก็ 8 ชั่วโมง บัดนี้
โดย
แลงมื้อใหม่มามันก็เปิดเองตื่นเช้ามามันก็ติดเอง
โดย บ่ได้ก็เฮาเปิดอนุมัติไว้แล้วเนาะ
โดย
เลือกพี่น้องเอ้ย เพิ่นฝากเงินมา เพิ่นว่าให้เอาโตหนึ่งก่อนเพิ่นว่า
โดย
โดย
เอาโตห้ามอันนี้เอ้ย
เอาโต คันว่าเอาโตหนึ่งก็เอาโตห้ามก็ได้ โตใหญ่ แล้วแต่ เอ้า แล้วแต่
แสงน้อย
ฮะ
พอบ่ตอนนี้
พอดีตัวนั้น
1,177,000 เพิ่นฝาก
1,177,000 บ่
ไอ้แซน
เบิ่งก่อนเด้อ เบิ่งงบก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย เอาโตนั้นบ่ ถ้าว่าเอาโตนี้มัน 800,000 บ่
โตนี้มันแสงมันจะหุ่งแฮง มันจะกว้าง โตนี้จะเป็นรุ่นน้อย โตนี้พอดีเลย หุ่งแฮงกัน
หากได้โตเทิงได้สราคาเท่าใดคะ
ตัวเทิงเป็นตัวน้อย มันจะเป็นแสง คือแสงดอกไฟ มันจะบ่หุ่งสากคือตัวนี้ ตัวนี้จะหุ่งแฮง
อ๋อ อันนี้แบบหุ่งบ่ได้เป็นเลาเนาะ
โดย มันจะหุ่งแบบในกว้างซื่อๆ แล้วก็มันบ่ไกล
โดย โดย
แต่ตัวนี้จะหุ่งไกล
เอา เลือกได้แล้วบ่ เอาตัวใหญ่ก็เอา แล้วแต่ เพิ่นฝากเงินมา 2,000 แม่น
เอาตัวน้อยบ่
แผ่นมันส่ำกันบ่ แผ่น
แผ่นสากมันบ่
แผ่นสากมันอันส่ำตัวอยู่ทางหลังบ่ หรือว่าแนวใด หรือว่าน้อยกว่าบ่ หรือว่าส่ำกัน
น่าจะน้อยกว่า เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้
อ๋อ ให้เพิ่นให้มาเลือกเองมันยังคิดหนักบัดนี้พี่น้องเอ้ยบัดนี้
คิดนะแต่เออ
เออ
อ่า
หากชวนลายนั่น ขาใส่อยู่บ้านน่ะมีแต่ปานกลางตัวนี้แหละตัวน้อย แม่นแม่น เอาตัวน้อยก็ได้เอาตัวน้อยก็ได้อะ
โดย
แบบประกอบให้เลยบ่อ้ายหรือว่าได้
เดี๋ยวเพิ่นเอามาให้เป็นชุดเลย ตัวนี้มันประกอบง่ายๆเองมีแต่หาผูกหาแต่มา
โดย
ซีอันเรือตอกตะปูติดเนี่ยแล้วก็ ใส่สายมันซื่อๆบ่ยาก
อื
มีแต่ว่ามีจุดหม้องเฮือนเฮาสิต่อหม้องใดแล้วก็ให้เขาเจ้ามาต่อแล้วก็ตอกแล้วปะแผ่นมันเนี่ยซื่อแล้วก็เอาตอกแผ่นมันเนี่ยมีแต่ปะมันให้ถึกแดดซื่อๆก็จบ
ม โดยเจ้าโดย เอาตัวน้อยก็ได้นะ
โดย
เอาตัวน้อยก็ได้เดี๋ยวเพิ่นมาอีกเดี๋ยวค่อยมาเอาอีกรอบอีกเครื่องหนึงก็ได้
โดย
เอาตัวนี้ก่อนเอาสำงบเฮามีก่อนเนาะ มีกล่องใหม่ให้เลยล่ะวะตรง
โดยมี
อ๋อโอเคเอาตัวนี้เลย
ตัวนี้ตัวโซ่ โดย
เท่าไหร่ฮะ871,000บ่
871,000โดย 871,000
หากแต่ก็เอา 870,000ฮะ <laughs> ไรบ่ เอาพันเดียวบ่รุดบ่ รุดให้ผู้สาวแน่เห็นว่าก็ <laughs> โดย
ขอบใจเด้อ FC
เออ เบิ่งกันเด้อ หนึ่งสองสามจ่ายเงินอยู่นี่เด้อบ่หรือว่าไปจ่ายอยู่หน้าเคาน์เตอร์
เดี๋ยวหน้าเคาน์เตอร์เอ้ยจังได๋จะออกไปจ่ายโดย
จ่ายอยู่หน้าเคาน์เตอร์บ่ โอ้ เอาตัวน้อยแหละเนาะ โอเคเอามาเลยเอามาเลย
จังได๋เอาออกไปให้
โดยไปเดี๋ยวออกไปถ่าเพิ่นอยู่หน้าเคาน์เตอร์ไป
ตัวนี้จะเป็นแผง
อืมโดย
รีโมท
พังนั่งพังเพิ่นเว้าเด้อ
บ่ บ่นั่งก็ได้เขาจะเอาอันนี้ออกมาให้เบิ่ง
<laughs> เออ บ่นั่งพังเด้อันยันไปเฮ็ดบ่เป็นได้ซะ
บ่สร้างเพิ่นบอก
<laughs>
อันนี้รีโมทมัน
เออ
ให้เราใส่ให้เลยบ่
ใส่เลยก็ได้ประกอบเลยก็ได้สาวเอ้ย เพราะว่าเมื่อไรยัน
บ่อันประกอบนะเราจะบ่ได้ประกอบเพราะว่าสร้างเพิ่นประกอบให้เนาะ
อืม
เนี่ยมีแต่ติดอันนี้ใส่ อันนี้น็อตยิงใส่กับฝากับเสา
โดย
อืม เราสิปรับให้เลยเด้อ
เอาแบบเฮาปรับให้มันแบบว่าเปิดเองมอดเองแม่นบ่
โดยแต่ว่าตอนติดตั้งเอื้อยจะอันนั้นเราสิบีบไว้ในนี้
อืม เมื่อใดก็บ่ต้องบีบแม่นบ่ตั้งเลยแม่นบ่
โดย
จ้า
ฮะ
มีแต่ยี่ห้อนี้บ่
แม่นถ้าเป็นน่ะเป็นคอนแทคมีแต่ยี่ห้อนั่นซีเบิร์
อืม
มันสิปรับตัว8 ชั่วโมง ปรับไว้
อืม
เฮาสิกดปิดให้ก่อนเพราะว่านี่มันบ่ถือกันนั่นออกไปเลยออกไปแน่เฮาปิดได้นี่เนาะออกไปบัดติดตั้งก็มีแต่กดตัวนี้ on นี่ กดตัวนี้โดย
กดปุ่มเดียวพอแม่นบ่
แม่น แม่นแม่นแม่น
เพราะว่าตัว8ชั่วโมงนั่นน้าสาวเพิ่นตั้งไว้ให้แล้ว
โดยถ้าเอื้อยจะกดอีกก็กดเพิ่มอีกก็ได้โดยเผื่อเพิ่นติดตั้งมันยามมันเปลี่ยนแปลงหั้นนะ
แม่น โดยโอ้กดบาทหนึ่งเนาะ
โดย
อืม
อุปกรณ์มันจะมีขนาดนี้ ถ่ายรูปกัน
โดย มีแต่ว่าเมื่อให้เพิ่นตั้งให้แล้วก็กดอีกทีนึงเด้อยันว่าแบบนั้นเคยใช้อยู่แล้วว่าบ่เคยอยู่บ่ <laughs>
โอเคนะ
เอาขึ้นไปป้านเพิ่นก่อนก็ได้
โดย
โดย ไปเบิ่งสี อยากได้แบบใดเมื่อกี้นี่เบิ่งแล้วพี่น้องแต่ยังจั่งใดต้องถามเพิ่นก่อนเนาะ อ่ะพี่น้องกลับมาเบิ่ง เลือกสีอีกทีหนึ่งเนาะคันว่าอยากได้สีเมื่อทาบานประตูเนาะพี่น้องเอ้ย ทางแผ่นโซลาร์เซลล์ทางเพิ่นได้ เอาเกียมไปให้แล้วอยู่ตหน้าเคาน์เตอร์เนาะ เลือกได้แล้วก็สิไปจ่ายเงินอยู่ข้างนอกพี่น้องเอ้ย ตอนนี้น้องเพิ่นกำลังเลือกสีอยู่ มันก็จะคล้ายๆกันเด้นะ
สีแจ้ง
แม่น แนะนำตัวอัน เพิ่นก็แนะนำตัวมันสิเว้างามๆได้ให้
โดยแนะนำอย่างตัวดีให้เลยแต่ว่าเสียสีเจ้ามักแบบใดแม่น
<laughs> แม่นแนะนำตัวดีเลย คักเนาะพี่น้องเข้ามาทางในน่ะคัก
กับผู้มัก จะได้งาม มักสีที่แบบนี้เนาะ มักสีนี้อันสีนี้เบอร์นี้แทนได้
มักสีหยัง โอ้บ่มีบ่สีที่เรามัก
มันสิเป็นตัวนี้แทนได้ มันสิเป็นศูนย์ เป็นอันเบอร์14นี่แทนได้
ตกลงเอาสีไม้ทางหนึ่งเนาะ
ถ้าสร้างทำให้ จะเอาให้
โดยปะสบายดีออกไปข้างนอกตัวหน้าเคาน์เตอร์พุ่นแหละ
อันแปลงได้ค่ะ เอาเลยบ่
อันใด
แปลงทางหานเอาเลยเนาะแปลงทาง
แปลงทามีหรือว่าแปลงทาซะนะ ยังบ่มี อ๋อพวกแปลงทานี่ก็บ่ได้แถมบ่มีแต่ซื้อบ่ <laughs> โอ้อย่าว่าแถมคือฮ้านเวียดอันนี้ก็แถมเสี่ยวเอ้ยว่ะ
แม่เพิ่นว่าจัด เขาเจ้าตั้งราคาเกินของแถมแล้ว
อ๋อโด
แม่น
ยอ๋อ บ่เป็นหยังดอกพี่น้องเอ้ยเนาะมีมันมีราคาเท่าไหร่เนี่ยสับเข้าไปเบิ่งอยู่หาดิ
โดยเขาเลือกแล้วมันก็ได้เจ้าเลือกมาให้
โดยเข้าไปเลือกเบิ่งก็ได้
ได้ขนาดส่ำใด
เฮาทาบานประตูมีแต่เอาแปรงตัวน้อยได้เนาะตัวใหญ่หลายบ่ได้นะเพราะว่า
แม่น
ยามมันถูกหั้นนะ
ตัวนี้แล้วก็ ตัวนี้คักแน่
ไป
ยังไงเด้ เอาไปซีกับแป้งบ่
โดย อยู่ข้างนอกก็มีตัวหน้าเคาน์เตอร์หลอกไฟ อยู่นอกพุ่นน่ะโดยไป
นี่เด้ ซิลิโคน
เดี๋ยวออกไปจ่ายเงินอยู่ตัวหน้าเคาน์เตอร์เลยพี่น้อง อันอยู่นี่นะเพิ่นสิ แบบว่าลูกค้าประจำนะมันสิมีแบบของแถมนะพี่น้องถ้าเฮาสะสมคะแนนได้หลายเนาะพี่น้องเนาะ ออกมาทางนี้เย็นเนาะ <laughs> ที่ ลำโพงเครื่องเสียงก็มีได้นี่ โอ้ เนาะ คักอีดีมีทุกแบบเลย ไป โดยสิได้จ่ายเงินก่อนบัดนี้พี่น้องเลยเนาะ อ๋อต้องใช้คอมสแกนเนาะ อันสมมติว่าแบบเป็นลูกค้าประจำแล้วเฮาแบบเข้าคอมสิน่ะมันจักคะแนนมันสิได้อะนะ
อ๋อ คือความหมายเนาะ20,000สะสมต่อ1คะแนน
อ๋อ
คันฮอด1,000คะแนนก็ประมาณ10ปลายล้าน
อ๋อเป็นเงินบ่เอาเป็นเงินบ่ด้วยได้
โดยคัน1,000 คะแนนมีส่วนลดต่อ100บาท
อ๋อ โดยโอ้ อันนี้ว่าลูกค้าคนไหนมาซื้อก็มีแต่ว่าเช็คเบิ่งในคอมแม่นบ่
แม่
อ๋อ
ลูกค้าเป็นสมาชิกของร้านแล้วบ่
อันกรรมสิทธิ์นี่คือข่อยก็มาเรื่อยแล้วหากแต่ ยังบ่ได้จดชื่อบ่ได้จดหยังนะ
อ่าเดี๋ยวเราจดให้ใหม่
โดย <laughs> โดยอยากเป็นลูกค้ากรรมสิทธิ์ห้ามเพิ่นว่าซั่นพี่น้องเนาะว่าเฮาซื้อหลายคะแนนได้สูงมันก็สิมีแบบ ลดโปรโมชั่นหรือว่าใดๆสักอย่างนี่แหละพี่น้องเนาะร้านเพิ่น
ลูกค้าชื่อหยังเจ้า
โอเคเนาะหลังจากที่ว่าเฮามาจ่ายเงินอยู่ตัวหน้าเคาน์เตอร์เนาะ ก็มีแต่ว่าให้เพิ่นประกอบให้เฮาก็สิได้ปิดคลิปว่าซั่นพี่น้องถือว่าหลายนาทีแล้ว เป็นได้ แล้วดีใจอยู่บ่
ก็ดีใจ
ดีใจอยู่ของที่อยากได้เด้อแม่นบ่
แม่
ค่ะขอบบุญขอบคุณอ้ายเพิ่นแหน่
ก็ขอบคุณขอบคุณที่เพิ่นซื้อให้แนวที่อยากได้
โดยโอ โดยเนาะจังใดก็สำหรับคลิปนี้ก็สิจบคลิปเนาะสบายดีเด้อซะเด้อโดยสบายดี